โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นไอ้นี่นะ Munoz อะไรนี่แหละก็เป็นมาเป็นร่างแบ็คขวา attacking full back นะสไตล์ก็ stat ค่อนข้างที่จะจัดจ้านในสำหรับผมก็เกมรับก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแต่ speed 93 ก็โอเคนะ อะไรพวกนี้stamina ก็ดีฟอร์ม unwavering ส่วนทีเด็ดเลยก็คือมี skill pinpoint ก็มีส่วน skill เกมรับ 1 2 1 2 3 4 5 6 6 skill นะถือว่าเอาจริงในตำแหน่งที่มันเป็นแบ็คตัวบุกมี skill เกมแล้วตอนนี้ผมว่าโอเคมากแล้วนะ ถามว่าโหดไหมผมว่าน่าจะเล่นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่เชื่อไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ โอเค แล้วก็แถมไอ Bento ให้อีกด้วยนะ เอาเป็นว่ารีวิวแบบว่า double double แพ็คคู่ 2 ตัวไปเลยแล้วกัน โอ้ย มาดิ โอเคมาเลย ผมรวบรีวิวไอโก Bento ไปด้วยเลยนะ มาดิ นี่ไง อุ้ย โยฮันครอยฟ์อุ้ย มาดิกาลิโดเฮ้ย โอ้โห อย่า มงคืนไป นี่ไง หัวแตกอะวิสมาโอ้โห มาดี โอ้โห คอร์สเอ้ย อย่าแหลกเอ้ย อะไรอะค้างเลย อย่าบอกนะว่า อย่า ถ้าโดนยิงนี้หรือว่าแพ้นี่ไม่รู้นะ เน็ตไม่หลุดนะ เอ้ย เน็ตผมไม่ได้เป็นอะไรอะเอ้ย เฮ้ย เอ้ย เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่อะไร เอ้ย อะไรวะน่า อะไรเนี่ย ทุกคน ผมโดนอะไร อะไรขึ้นไม่รู้ โอ้โห โอ้ Bento สวย ไปแล้ว โอ้โห ซอนแม่งวิ่งแสงได้ไงวะ Munoz นี่ไง มาดิ โชว์นะสองตัวนี้ ตัวละช็อต ไป ไป อุ้ย โอ้โห จาน เมื่อกี้ผมหลุดไปอยู่ในมิติอะไรมาไม่รู้นะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟแหละ เขายิงผมไม่ได้อะ ซอนทึงมิน โอ้โห จาน โอ้โห เข้าแรงจัง ผมกะจะยึกๆหน่อยนะ มาดิ กาลิดูสวย สวยวิทมา สวย เอาแล้วอะไรอีกแล้ว โอ้โห สวย สวย โอ้โหไม่ดีเลยลูกนี้ แหม ครับโอ้โหไม่เอ้ยยา เอ้ย เอ็มบัปเป้เปิดไม่ค่อยดีหรอก มา ได้เปล่าล่ะโอ้โหไม่ได้ เฮ้ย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 อะไรอะ โอ้โหเปิดหม่งเกมมิ่งว่ะ Munoz นี่ไง Munoz มาเลยครึ่งหลัง นี่ไงผมให้เขาเขี่ยไปเลยนะ ส่งนี้ให้มันปะทะกับ Munoz ดิ Munoz ดูดิโอ้โหเข้าบอลโคตรดีอ่ะโดยเฉพาะเพราะว่า skill เกมรับมันเยอะไง man marking man marking อะไรก็มีหมด heading โอ้โหแต่เขาจะเลงเปิดมง อุ้ยเอ็มบัปเป้นะ มันเปิดไม่ได้หรอก อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโคตรเท่อะเมื่อกี้ นี่ไง through passing ไม่ดี อุ้ยสวยซอน through passing through passing ไม่มี มาร์คเซเทิร์นโอ้โห มันดักได้ไงวะน่ะมันไม่หลงเลยเนี่ยแผ่นเนี้ย ฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้จานเนม่าแม่งชนมากิเลเล่เข้า หลามเปล่าเฮ้ยนี่มัน Bento นะ เห็นง่ายๆจะยิงเลยเหรอแต่95อย่างเงี้ย ดูถูก ฮึบมาดิ double touch เยอะ นี่ไง Bento นะเว้ย Munoz โอ้โหอ้าว เข้าเลย ทุกคนต่อเลยแพ้ไม่เป็นไรนะชิวๆนะ ถึงขนาดว่าผมจะอยู่ดิวิชั่น1ก็เถอะแต่ก็ไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ ไปเลยโจโหย มาเล่นหนามาเล่นรีวิวเฉยๆแหละ วีซาดิโอ โอ้โหดู Bento ดิดูดิมันเซฟได้ไงวะลูกแบบนี้ให้มันโดนๆไปเถอะ โอ้โหแต่ลูกนี้สวยจริงว่ะ เอ้ยคนนี้เขาคือใครวะเขาเก่งกันไปแล้วนะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะ ไป ฟันไดเขาเก่งเนาะ โรนัลดินโญ่กันโช ปึ๊บโอเค เอ้ยโอ้โหเบนาโด มันแซะอุ้ยแย่แล้วมึง ไอ้ลูกนี้โดนได้ไงวะเนี่ย ฮึบโอ้โหดีเป็นโต มูซ่า โอ้โหทำไม ตัวเขาเข้ามาไวจังวะคนนี้ โอ้โหลูกนี้ฟาวได้ไงอ่ะจาน ไหลชนไหลชัดๆโนแทงซาร่าแทง มุซ่ามุซ่ามุซ่า เดี๋ยวเคเอามาก่อนลูกหนึ่ง มา ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยว่ะ ขออีกตัวได้ไหมลูกส่งแบบเนี้ย เอาไปตีเสมอ โอ้โหดูดิเราเอาคืนได้แบบ easy อ่ะถ้าเราจะเอาอะ แต่ผมไม่ได้อยากเม้มไงอยากมาลองไอ้ Munoz กับ Bento นั่นน่ะ โอ้โหมายังมีเวลาเหลือด้วยมาดิ เดวิด ฟันไดเลี้ยงเองเลยเปล่า เป็นฟันไดไง โอ้โหลูกนี้โอ้โหนาทีท้ายเปล่า โอ้โหคันเซโลช่วยชีวิตไว้นะโอเคมา อันดับ 4,000 เดี๋ยวเจอ Munoz กับ Bento แน่ โอ้โหดี ดีโอ้โหไม่ดีละ อุ้ยโห Munoz นิดนึง ไอ้หยาตรงนี้ดี นี่ไง อุปาเมกาโน ซอน ผมซอนหม่งโคตรเหี้ยเลย มุซ่าโคตรไวอ่ะ โอ้โหแต่บอลอย่างนี้ โอ้ยคอร์ส สวยกันดีดูเอ้ยดักเหรอ ไม่ทันเลยน้อง เปิดบอล สวย วิสมาโอ้โหส่งบอล โอ้โห โอ้โหจานโรดี เอ้ยโอ้โหเขาตาคุต้าทำอะไร บอลไปเข้าตีเอ้านี่ก็ Bento เคลียร์ไปไม่ขาดด้วยเคลียร์อะไรอย่างนี้ล้ำ อ้าวมงสู้ดิ อุ้ยซอนสปีดโอ้โหไม่น่ากด ทรูเลย มาดิ อุปาไม่ดี Munoz เกือบแล้วมึงเอา โอ้โหโดนมาหลุดอย่างนี้ เฮ้ย Munoz อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหมาดิออด โอ้ยโอ้โหลูกอีโกไม่ผิดนะ โอ้โหลูกนี้ โอ้โห3 ลูก
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me, want someone to hold. You still gotta think.